สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดี YouTube เลยนะคะพลอยนิสา แฟมิลี่รายงานตัวนะคะ เอาวันนี้พี่พลอยได้เวลาซักผ้าอีกแล้ววันนี้นะคะได้เวลาซักผ้าอีกแล้วแล้วตอนนี้ ฝนก็ครึ้มมากแต่ก็ไม่ไหวแล้วเสื้อผ้าเยอะมากประมาณสามอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย <laughs> รอไม่ไหวแล้วฝนก็กำลังจะลงเม็ดหรือเปล่าไม่รู้ครึ้มๆมาเนาะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่แห้งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เก็บเข้าได้นะคะเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็มาช่วยพี่พลอยซักผ้านะคะเพื่อนๆนะคะ มาซักผ้ากัน มาซักผ้ากันนะคะ กิจวัตรประจำวัน ซักผ้า แต่เวลาซักผ้าก็ซักผ้าเนาะสามอาทิตย์เนาะ เออดื่มกาแฟเสร็จอะไรเสร็จก็เออซักผ้าก่อน เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกอยู่นะมีธุระอยู่เนี่ยพี่พลอยก็ยังไปไม่ได้สักที เมื่อวานนี้ก็ว่าจะออกไปก็ไม่ได้ไป ฝนมันตกอ่ะพี่พลอยก็ไม่กล้าออกไปไหน สามอาทิตย์กว่าก็เยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะพี่พลอย โอ้ย พี่พลอยต้องใส่ถุงซัก ผ้าผ้าพี่พลอยต้องใส่ถุงซักเพราะว่าผ้าพี่พลอยไม่ได้สกปรกอะไรเนาะ ใส่ครั้งเดียวครั้งเดียวอะไรประมาณนี้ ใส่ถุงซักค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถุงมันใหญ่ใส่เสื้อได้เยอะเลยเสื้อพี่พลอยซักทียังใส่ได้หมดเลยอะ อย่างเงี้ยดีละเพราะว่า เราไม่ต้องมาให้ให้ให้อยู่ในถุงเนาะปั่นอยู่ในถุงถามว่าสะอาดไหมเพราะว่าเสื้อพี่พลอยก็ไม่ได้สกปรกเนาะใส่ครั้งเดียวครั้งเดียวพี่พลอยก็จะ ซักเลยอะไรประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ไปไหนลำบากมากเลยตอนนี้ฝนก็แบบนี้เป็นแบบนี้ ลำบาก นี่เพื่อนๆ <laughs> เต็มเลย พอดี ใส่น้ำยาเยอะหน่อย ผ้าเยอะ เพื่อนๆตื่นกันหรือยังเนาะ วันนี้เป็นวันหยุดเนาะ เมื่อไหร่หยุดถึงวันอาทิตย์ใช่ไหมวันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกสองวัน หยุดยาวเลยเนาะห้าวันเนาะ แต่ว่าพี่พลอยก็ไม่กล้าออกไปข้างนอกนะห้าวันนี้เพราะว่ารู้สึกว่า พัทยาคนจะเยอะหน่อยเนาะ พอคนจะเยอะแล้วทีนี้คลื่นทะเลแรงมากเลยตอนนี้คลื่นแรงมากเลยพี่พลอยไม่กล้าออกไป ขนาดอยู่ที่บ้านนะลมยังแรงเลย รีบปิดหน้าต่างปิดอะไรโอ้โหแบบลมแรงน่ากลัวมาก พี่พลอยเลยไม่กล้าออกไปไหนอ่ะ เนี่ยมองออกไปข้างนอกอ่ะท้องฟ้าเป็นน้ำเลยอ่ะ เนี่ยไม่มีอะไรละ เสร็จละ เดี๋ยวก็ซักทีนี้ ซักแล้วทีนี้ก็ประมาณสี่สิบห้านาทีพี่พลอยก็รอตากทีนี้ ค่ะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายตื่นเช้ามาพี่พลอยก็ซักผ้า <laughs> ซักผ้าเรียบร้อยเดี๋ยวรอตากเนาะดื่มกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะมีอะไรก็ติชมได้เนาะอะไรประมาณเนี้ยพี่พลอยจะเป็นว่าเวลาซักผ้าทีนึงพี่พลอยก็จะทำคลิปให้ดูเนาะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้าสวัสดีนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า